สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับช่องมงคลฟิชชิ่งอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับแนะนำอุปกรณ์ตกปลานะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการแนะนำ คันตกปลาบึกนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ครับซึ่งคันที่ว่านั้นก็คือ Ashino Tycoon นะครับ หลายท่านอาจจะ เคยได้ยิน Ashino Tycoon ที่เป็นคันตกหน้าดิน แบบที่เป็นด้ามก๊อกเคลือบนะครับ ตัวนี้จะ เป็นอีกรุ่นนึงเป็นรุ่นเหมือนคันเป็นคัน jigging นะครับ ก็เหมาะสำหรับตกพวกปลาบึกนะครับปลาบึกปลาขนาดใหญ่ ลงทะเลอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของคันกันครับ สำหรับคันตัวนี้นะครับ มีทั้ง bait และ spin นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 6 ฟุตครับ ความยาว 6 ฟุต มี weight เป็น PE 36 กับ PE 48 นะครับ ไกด์มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ วางไกด์มา 6 ตัวนะครับ reel seat นะครับ reel seat เป็น reel seat ฟูจินะครับ แล้วก็ มีแหวนแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงด้ามนะครับ ถอดตูดด้ามได้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ตัว blank เป็นกราไฟต์ IM9 ลาย x-cross ทั้งคัน ซึ่งจะทำให้ มี power lift สูง และมีความแข็งแรงค่อนข้างสูง ที่ด้ามจับของคันจะมีสัญลักษณ์คำว่า SVG ซึ่งย่อมาจาก Super High Volume Graphite ซึ่งหมายถึง มีปริมาณกราไฟต์ในระดับที่สูง ทำให้คันมี power lift ที่สูง และมีความแข็งแรงสูง เหมาะแก่การใช้งานหนักๆ เช่นการตกปลาบึก หรือลงทะเล สำหรับราคานะครับของคันตัวนี้อยู่ที่ร้านขายณวันที่ถ่ายคลิปนะครับก็อยู่ที่ 1,290 บาทนะครับในราคานี้นะครับสำหรับสเปคที่ให้มาขนาดนี้ผมว่าถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลัง จะเล่น big game นะครับก็ผมว่าคันตัวนี้เป็นคันที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะฝากรายละเอียดการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับหากคิดว่ามีประโยชน์ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ